นะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคริสเตครับ เรากำลังจะไปหาเสียงกันนะครับ ขอคะแนนเสียงพี่น้องประชาชนที่วัดหนองกระบากนะครับอำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลกยามเย็นครับก่อนหกโมงเย็นครับชมบรรยากาศครับ นี่ครับ เป็นทางเข้านะครับที่ เรากำลังเดินทางเข้าไป ไม่ใช่ ทางนี้ก็ปลูกมันปลูกยางกันนะครับปลูกยางพารา เรามองไปกันลิบๆทางนู้นนะเห็นเขาปลูกยางกัน ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาที่นี่ในประเทศไทย มากับ พรรคเพื่อไทยครับเพื่อนำสตอรี่ จาก พื้นที่ในการหาเสียงสู่ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ เราเข้ามาในหมู่บ้านนะครับโอ้โห
วันนี้มาพบเพราะว่าเป็น
บรรยากาศเริ่มมาเสียงยามเย็นแล้วครับ
เพื่อไทยนะครับเพื่อไทย
ก็
นี่พี่บุญ
ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ลือนุ้ยเมือง
ชาว อันนี้จะเป็นที่ที่ไหนครับ
หัวหน้าคณะขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยครับ
บ้านนกกระบาก หมู่ห้าอ๋อกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเบอร์เจ็ดนะครับ จะทำหน้าที่นะครับ เราหน้าที่มีหน้าที่ก็ช่วยก่อนเราเห็นผลงานมาแล้วนะครับ ตั้งแต่พรรคไทยมีโอกาสจากพี่น้องนะครับ
ครับว่าที่สสมาแล้ว
พี่น้อง ได้เจอ แปดปีนั้นถามว่าพี่น้องต้องได้รับความทุกข์ยากลำบากแค่ไหนนะครับ พี่น้องก็ต้องรู้แล้วนะครับ แต่คราวนี้นะครับ
คุณคนมาเอ้ยพวกเคยเห็นสอเลยพวกเคยเห็นผ่านมาเลย วันนี้ผ่านมาแล้วนะเห็นหน้าเห็นตาทุกคนเด้กลับมาเลยเด้เพราะฉะนั้นต้องแบ่งคะแนนให้กันเด้เอาคนเดียวทั้งพรรคทั้งคนเด้ คนเบอร์เจ็ด ถ้าว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าไปไหวที่แจ้งก็อะไรเอาทั้งพรรคทั้งคน เบอร์คนเบอร์เจ็ด
กันกลางถนนนี้เลยครับกลางถนนกลางหมู่บ้านเลย
และสองก้อนมารวมกันนี่เลย เป็นรัฐบาลก็ได้พี่น้อง
เข้มข้นมาก
วันนี้ก็รัฐบาล นี่ วันนี้ต้องขอ
เออมาอยู่นี่ดีแล้วมาอยู่ใกล้ๆนี่ก็ เอาเนี่ย หูดีเลยนะ
ของเราจะได้ ราคาดีขึ้นเนาะ เออ เราเอา เออ
ดูข้อแรกเลยข้อแรกนี่ทีเด็ดเลยเนี่ย ผมเป็นคนนครไทย ผมเป็นลาวจากไก่สิทธิ์ ไก่สิทธิ์และผมลาไก่สิทธิ์ไก่สิทธิ์เคยมาทำงานคนนี้ผมที่มาทำการต่อที่มาแก้ปัญหาในนามพรรคไทยเพราะว่าพรรคไหน
สวยๆก่อนสิคะ
ดูข้อแรกเลย
เป็นนักเรียนนะลูกสวัสดีค่ะ
นะดูคนก็ และง่ายหูข้าวเลยแล้ว ดูเป็นปะเนี่ย ของคนนี้ดูให้แล้วถ้ารัฐบาลนะถือว่าต้องเรียกทั้งพรรคทั้งคนนะ ให้มันกลับมา เข้าใจปะเนี่ย เข้าใจปะไอ้เนี่ยหูเนี่ยเอาที่ถามไปครับ
ทักษิณนะ
พี่พูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ใน ไม่ที่ว่าตะบ้านนอกเราเนี่ยที่มีรถมีมีรถมีรถทุงรถไถไทยลุงไทยแลนด์รถปิกองปิกอัพใช้กันอยู่เนี่ยเพราะทักษิณนะเนี่ย
เกิดจากอะไรครับ
อ้าวก็ เขา มีที่ว่าไอ้สปกก็ไปขึ้นธกสได้ใช่ไหม เออสปกเราเนี่ยที่ทำกินเราเนี่ยไปขึ้นธกสแล้วก็กู้เงินจากธกสมาซื้อรถซื้ออะไรกันเต็มหมู่บ้านเนี่ยมาจากทักษิณนะเนี่ย
อืม แล้วประยุทธ์ครับ
ตอนทักษิณแกยังอยู่นะ โอ้ยยาบ้าไม่วุ่นวายอย่างนี้เดี๋ยวนี้โอ้โห ทุกหย่อมย่าเลยพี่ ผมอยากให้แกปราบให้กลับมาปราบให้
บ้านบ้านไอ้มีกี่คน
สิ้นไปเลย ฮะ
บ้านไอ้มีกี่คน
บ้านผมครับ
เหลือสิบหกปีขึ้นไป
สิบหกปีขึ้นไปมีอยู่ผมเอ๊ะผมมีมีอยู่สามคนครับสี่คนสี่คนครับ
มีห้าคนครับ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ว่าเพื่อส่วนรวมเขาที่ได้มีตังค์เพิ่มขึ้นเศรษฐกิจที่ดี
สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ ชาวบ้านบ้านหนองกระบากอำเภอวัดโบสถ์
ถ้าบางงานนะเดือนเดียวก็ไปยุบหมดแล้วพอปลดก็จ้อย
จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
บ่กลับมาแล้ว
ให้ความ
อันนี้คือกลยุทธ์
สนใจกับพรรคเพื่อไทยอย่างมากนะครับ
นะครับ นี่คือวิธีที่
สรุปวันนี้ที่เราได้เข้ามาเนี่ย
ช่วยให้ตรง แล้วเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นได้มีต้นทุนไปทำของไม้ของไม้ขายได้ราคาดี
เราได้สัมผัส การอยากเปลี่ยนแปลงรัฐบาลของพี่น้องประชาชนแล้วก็ยังรำลึกถึง
ปุ๋ยที่ไปทำของไม้ก็ทุก มีสินพักสามปี
ท่านนายกทักษิณนะครับว่า
เอาเลยเอายังไงอีก
สมัยที่สปก
นั่นเนาะ
สามารถ
เพราะนั้นนะ
แปลงสิทธิ์เป็นทุน
อย่าไปลงเงินร้อยเลย อย่าไปลงเงินร้อยเลย
ได้เนี่ยทำให้
ก้าวเอาเงินสามเงินสี่หมื่นเด้
ชาวบ้านแถวนี้มี มีรถมีอะไรขับนะครับสามารถจะ
บางคนลงเงินร้อยนะเลยลืมไปเลย ว่าตัวเองนั่งครับ
ซื้อรถมาเพื่อได้เป็นเครื่องมือทำหากินได้นะครับ
ก็เอากล้องไปวางไว้นะ ที่แบบกล้องก็ได้เตะทิ้งนะ
และ
เสร็จแล้วไปเห็นแกลงเงินร้อยนะจบ
สิ่งที่เห็นก็คือพรรคเพื่อไทยเป็นความหวังของพวกเขาเหล่านี้นะครับแฟนรายการครับ
รุดหมดเลย นะ
วันที่สิบสี่ก็จะกำหนด
การทั้งพรรคทั้งคนนี้พูเนาะ
ชะตากรรม ของประเทศไทยอีกครั้ง
พรรคคือเบอร์ ยี่สิบเก้า
ผมได้บอกกับ
สอสอคือเบอร์เจ็ด
พี่น้องประชาชนที่นี่ว่า
สอสอคือเบอร์เจ็ดพรรคคือเบอร์ยี่สิบเก้าต้องการทั้งสองอัน
นี่เป็นคำพูดของท่าน
สองก้อน ถ้าได้สองก้อนปั๊บเนี่ยมันมีคะแนนไปเป็นรัฐบาลได้
คุณอาสุธรรมแสงประทุมนะครับประธานเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยนะครับว่า
ถ้าถ้าแยกกันไม่ได้เป็น
การร่วมทุนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
จอย จอยเลย
ไม่ต้องใช้เงินทองเลย
ฮะ
แค่พี่น้องใช้สิทธิ์ของตัวเองสิทธิพลเมืองเนี่ย กากบาท
อย่างนี้ครับแม่ลุงบอกดีเลยเนาะ
เลือกพรรคเพื่อไทย เมื่อเข้าไปแล้วนะครับนโยบายต่างๆของ
บัตรสีม่วง บัตรสีม่วงเนี่ยบ้านเราบัตรบัตรภาษาไทยว่าสีม่วงนะบ้านเราก็สีม่วงนะเนาะ
พรรคเพื่อไทยก็จะปันผลถึง พี่น้องประชาชน
บัตรสีม่วงเนี่ยคือบัตรที่ขาซอง
ทุกคนในประเทศไทยจะได้รับหมดครับผม ไม่ยกเว้นว่ายากดีมีจนครับ
สีเหลืองนี้ เอาสีหรือสีม่วงเนี่ยมันเดียวกันนะ สีหรือสีม่วงเนี่ยต้องการสอสอเบอร์เจ็ด
นี่คือสิทธิพลเมือง
แล้วอีกมีใบหนึ่งสีเขียว
ที่กำลังรอการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยครับ
สีเขียวนี่สีสำหรับพรรคกาเบอร์ยี่สิบเก้า
ผมยูทูบเบอร์ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ
นะครับจะไปกาตรงเบอร์ได้ไงมันมีช่องให้กากาก็บ้าน บางคน
จัดทำขึ้นมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเนี่ยวันแรกที่พี่น้องเลือกเพื่อไทยแบบแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินเข้าเป็นรัฐบาลนโยบายพวกนี้จะลงมาสู่พ่อแม่พี่น้องทุกคนทั้งประเทศเราสำรวจไปแล้วประมาณห้าสิบสี่ล้านคนนะครับที่อายุตั้งแต่สิบเก้าปียันไปถึงร้อยปี ได้หมดมึงจะนอนจะพิการมึงจะนอนติดเตียงมึงจะทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่หัวไร่ปลายนาเงินพวกนี้เข้าไปในบัตรประชาชนของพี่น้องโดยตรงไม่ผ่านใครแม้แต่คนเดียวไม่ผ่านแบงค์ไม่ผ่านนายทุน เงินเป็นของเราอยู่ในกระเป๋าแล้วกระเป๋าตุงเลย แต่ให้ใช้ภายในหกเดือนทำไมถึงให้ใช้ภายในหกเดือนเพราะเราต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนอยู่ในอำเภออยู่ในจังหวัดอยู่ในหมู่บ้านของเราเราไม่อยากให้ไปใช้ที่เซเว่นไม่อยากให้เงินอันนี้ไปตกอยู่ในเอ่อไอ้ศูนย์การค้าใหญ่ๆเพราะไอ้นั่นเป็นแหล่งศูนย์การค้าของนายทุน เราไม่จำเป็นต้องใช้เราซื้อทำให้เศรษฐกิจชาวบ้านบ้านบ้าน บ้านลุงป้าน้าอาขายของนิดนิดหน่อยหน่อยขายของโชห่วยในนี้ซื้อสนับสนุนกันเพื่อให้มันมีเม็ดเงินหมุนเวียนอยู่ในนั้นหกเดือนใช้ให้หมดเลยใช้ให้หมดแล้วแล้วเราคำนวณระยะเวลาหกเดือนที่พ่อแม่พี่น้องใช้เม็ดเงินเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยห้าสิบสี่ล้านคนเนี่ยใช้งบประมาณ ห้าสิบสี่ล้านบาท
พอพอหัดกันพูดดีกว่า
เอ่อทางเราไม่รู้เราไม่เราไม่เราไม่สนใจเราตัดเลย
เออมาได้เหตุผลแล้ว
เรา
พอพี่น้องช่วยผม นะครับแหลกสไลด์การทางคนเบอร์เจ็ดการนครที่เก้าแล้วปัญหาพวกนี้เรียกมาคุยกันนะครับที่ได้รับการแก้ไขทันทีนะครับ อ๋อ บอตองยางวันที่เป็นซื้อไหม